โอเคค่ะวันนี้ขอถามหน่อยภาพยนตร์เรื่องนี้เราขึ้นให้เป็นผู้จัดเลยด้วยครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็เหมือนที่บอกหนูรู้สึกว่าการเป็นผู้จัดและการทำงานเบื้องหลังอะค่ะทำให้รู้อะไรเยอะมากแล้วก็เรียนรู้อะไรเยอะมากเหมือนกับการที่เราเวลาเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเหมือนเราไปถึงกองปุ๊บทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้หมดแล้วอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนที่ต้องจัดแจงทุกอย่างมันก็รู้สึกว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตที่ได้เรียนรู้อะไรเยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นมากขึ้นค่ะ
ยากจากการร้องเพลงมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โฮแต่การร้องเพลงสำหรับหนูมันมันชินแล้วแหละสำหรับมันก็เป็นอะไรใหม่ๆการเริ่มใหม่ยากเสมอค่ะ
อยากรู้จะติดใจกับการสร้างหนังทำหนังไหมคะเรื่องต่อไปมี plan ยังไง
อาจริงๆมีอยู่บ้างเออแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบบอกพี่ๆแต่จริงๆขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนมากที่มาวันนี้มากันเยอะมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันดียังไงทำไมจึงต้องไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ EXIT ปิดเกมล่านะคะก็มันดียังไงเหรอหนูว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ในเมืองไทยแล้วก็เป็นงานแรกของหนูด้วยซึ่งรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โฮ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วหนูคิดว่ามันจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะฉะนั้นฝากทุกคนมาดูด้วยนะคะ EXIT ปิดเกมล่าค่ะ
นอกจากจะเป็นผู้จัดแล้วเรื่องนี้เรายังเป็นร้องเพลงประกอบด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ นอกจากผู้จัดแล้วก็แสดงด้วยค่ะแล้วก็ร้องเพลงประกอบละครแต่งเพลงด้วยแล้วก็ดูตัดต่อข้างหลังด้วย
ทุกอย่างเลยครอบคลุมทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ทำเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
ฝากอีกทีค่ะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ให้แฟนๆไปดูเข้าโรงวันไหนยังไง
ก็ EXIT ปิดเกมล่านะคะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ฝากด้วยนะคะทุกคนไปลุ้นกันค่ะว่าใครจะคือผู้รอดชีวิตค่ะ
ขอบคุณค่ะ